สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของเกม Creature of Sonaria กันนะครับโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหรือว่าทำการ spoil การอัปเดตของเกม Creature of Sonaria ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเกมในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้นี่เองนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะมี Creature ตัวใหม่นะครับรวมถึงการอัปเดตนะครับเพื่อนๆกิจกรรม 4th of July หรือว่ากิจกรรมการจุดพลุภายในเกม Creature of Sonaria กันนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ใกล้จะครบ 10,000 Subscribe มากๆแล้วนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง TikTok นั่นเองนะครับเพื่อนๆและถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria ในครั้งถัดไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาทำการพูดถึงนะรายละเอียดในการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria ครั้งถัดไปกันนั่นเองนะครับโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการอัปเดตใหม่นะครับที่จะมี Creature ตัวใหม่นะครับเข้ามาถึง 2 ตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยหัวข้อหลักๆในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับหรือว่าในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับหลักๆก็จะมีประมาณ 2 หัวข้อด้วยกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในหัวข้อที่1เนี่ยนะครับเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับหัวข้อที่1เนี่ยนะครับในการอัปเดตในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็จะเป็นการสิ้นสุดของกิจกรรม 4th of July หรือว่ากิจกรรมการจุดพลุภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับโดยในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเนี่ยนะครับทำการจุดพลุภายใน map หรือว่าภายในโซนาเรียนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะได้รับของรางวัลมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวนะครับเพื่อนๆรวมถึงเซตสีต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็น creature นะครับที่ชื่อว่าเจ้าเตียติที่เราทำการรีวิวไปนั่นเองนะครับก็คือเจ้านกพลุนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้ากิจกรรม 4th of July หรือว่าเจ้ากิจกรรมจุดพลุนี้เนี่ยนะครับก็จะถูกลบออกนะครับเพื่อนๆหรือว่าจะถูกนำออกในการอัปเดตครั้งถัดไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆที่กำลังทำกิจกรรมนี้อยู่เนี่ยนะครับหรือว่ากำลังที่จะเริ่มทำภารกิจนี้เนี่ยนะครับก็ต้องรีบนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็จะทำการอัปเดตในวันพรุ่งนี้แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆและหลังจากทางเกมเนี่ยนะครับทำการอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะไม่สามารถแลกรับของรางวัลหรือว่าไม่สามารถที่จะรับของรางวัลได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยก็ต้องเร่งมือกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ของรางวัลต่างๆภายในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับในส่วนที่2นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นส่วนของ creature ตัวใหม่หรือว่าตัวละครตัวใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในการอัปเดตของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะมี creature ตัวใหม่เนี่ยนะครับ2ตัวด้วยกันนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า creature ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะครับที่อยู่ในตู้ Tikit กาชา1ตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตู้ monster กาชาหรือว่าตู้เดียวกับเจ้า Korathos หรือว่าตู้เจ้ายักษ์นั่นเองนะครับเพื่อนๆอีก1ตัวนั่นเองนะครับแล้วมาดูกันที่ creature ตัวแรกกันดีกว่านะครับที่ทางเกมเนี่ยจะทำการอัปเดตเข้ามานะครับเพื่อนๆนั่นก็คือเจ้า Eskarlor นั่นเองนะครับโดยเจ้า Eskarlor เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน Tikit กาชานั่นเองนะครับหรือว่าตู้กาชาที่ใช้ตั๋วสุ่มเนี่ยนะครับในการสุ่มตู้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าตู้เดียวกับเจ้า Empiterium หรือว่าเจ้า King กับเจ้า Queen นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะถูกเพิ่มเข้ามาเป็น creature ตัวที่ 3 ที่จะอยู่ในตู้ Tikit กาชานั่นเองนะครับโดยเจ้า Eskarlor เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะที่มีเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับที่จะเป็นลูกของระหว่างเจ้า King หรือว่าเจ้า Empiterium เนี่ยนะครับกับ Queen ที่ชื่อว่า Erridea นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Eskarlor เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่เรียกได้ว่าเป็นลูกของทั้ง 2 ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Eskarlor เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะครับที่มาในธีมนักรบนะครับเพื่อนๆเป็นธีมเจ้าชายแห่งปราสาท Empiterium อะไรประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Eskarlor เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะครับที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับเล็กกว่าเจ้า King หรือว่าเจ้า Empiterium เล็กน้อยนั่นเองนะครับเนื่องจากเจ้า Eskarlor เนี่ยนะครับถูกปูเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับให้มาเป็นลูกของเจ้า King นั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับcreature ที่ยังโตไม่เต็มที่อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้า Eskarlor หรือว่าเจ้า Prince เนี่ยนะครับก็เป็น creature นะครับที่มีขนาดตัวเนี่ยเล็กลงมาอีกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆจากเจ้า Empiterium หรือว่าเจ้า King นั่นเองนะครับส่วนตัวที่ 2 ที่จะทำการอัปเดตเข้ามาพร้อมกับเจ้า Eskarlor หรือว่าเจ้า Prince ของเราเนี่ยนะครับก็คือเจ้า Vahiaex นั่นเองนะครับโดยเจ้า Vahiaex เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature นะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในตู้ Monster กาชานั่นเองนะครับโดยเจ้า Vahiaex เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature อีกหนึ่งตัวนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเป็น creature ธีม Monster หรือว่าอสูรกายคล้ายคลึงกับเจ้า Korathos เลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Vahiaex เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะได้รับจากการสุ่มจากตู้ Monster กาชาได้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเงื่อนไขในการสุ่มตู้ Monster กาชาเนี่ยนะครับเราเนี่ยก็ต้องใช้ Monster กาชาโทเค็นนะครับเพื่อนๆเราก็ใช้เห็ดเนี่ยนะครับอีกเล็กน้อยในการสุ่ม Monster กาชานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยากที่จะได้เจ้า Vahiaex เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะฟาร์ม Monster กาชาโทเค็นหรือว่าเหรียญของตู้ Monster กาชาเนี่ยนะครับเพื่อรอที่จะสุ่มเจ้า Vahiaex เนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Vahiaex เนี่ยทางเกมก็ได้เคลมหรือว่าได้ confirm ออกมานะครับเพื่อนๆว่าจะเป็น creature นะที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้า Vahiaex เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็น creature tier 5ด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งความเก่งกาจเนี่ยนะครับก็น่าจะไม่น้อยกว่า creature tier 5ตัวอื่นเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะเตรียมของแล้วก็เตรียมเห็ดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะนำมาสุ่มเจ้า Vahiaex เนี่ยในวันพรุ่งนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตของวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหลักๆก็จะมี 2 หัวข้อด้วยกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเตรียมของเพื่อสุ่มหรือว่ารับเจ้า creature ทั้ง 2 ตัวเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องขอขายของนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้า creature ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับโดยที่ขี้เกียจไปฟาร์ม Monster กาชาโทเค็นหรือว่าขี้เกียจที่จะไปฟาร์มเห็ดเนี่ยนะครับก็สามารถไปซื้อเจ้า creature ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับในเพจ Pxlz Dragon Shop อีกได้นะครับทางเราเนี่ยนะครับก็จะมี creature ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับจำหน่ายพร้อมส่งให้เพื่อนๆแน่นอนนะครับเพื่อนๆยังไงพรุ่งนี้เนี่ยนะครับหลังจากทางเกมอัปเดตแล้วเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถแชทเข้าไปในเพจเพื่อสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับทางเกมเนี่ยนะครับก็น่าจะอัปเดตเวลาประมาณ9โมงเช้านะครับเพื่อนๆโดยประมาณนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลยนะครับเพื่อนๆทางเกมก็น่าจะอัปเดตเวลาประมาณ9โมงนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ